นี่ครับมื้อนี้ผมกะมาเบิ่งเพิ่นยกสวิงใหญ่ครับ สวิงใหญ่อยู่เซบกครับอยู่เซบก นี่ครับกับ
เห็นไอ้ดา
อืมก็เป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาได้มาฮู้ว่า เพิ่นยก สวิงแนวนี้ครับเพิ่นเพิ่นหากินแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับผมจะพาเบิ่งครับนี่เพิ่นก็ได้ปลาขึ้นมาครับ
นี่คือบัวไทยของเรา
นี่ครับก็ติดบ่ค่อยหลายปานใดดอกครับก็เทื่อละสี่ตัวห้าตัวเนาะ เพราะว่ามันก็น้ำมันน้อยน้ำมันน้อยปลามันก็เลยน้อยครับ น้ำน้อยปลาก็น้อย ส่วนมากเป็นปลาอีหยังแนวนี่เพิ่นเอิ้นปลาหยังเกาะ
ปลาสกาง
ปลาสกาง
อืม นี่มีปลาสกาง
ปลาแนวนี่เขาไปเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังนั่นบ่แม่นบ่
แม่น นั่นนะ
ที่เฮ็ดปลาส้มปลาหยังส้มปลาน้อยปลาอันนี้เนาะปลาซ้ำนี่คือกำลังเฮ็ดส้มแซ่บเพิ่นว่า นี่ครับสวิงใหญ่เพิ่นก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ
มีปลาโจก
อันนี้ปลาโจกเนาะ
แม่น
นี่ครับปลาโจกเพิ่นว่า
ปลาโจกปลาจอกบ้านเฮาเอิ้นนี่ล่ะ
อืม
คันตัวใหญ่อีหลีก็บ่ โลสองโลพุ่นน่ะ
อืม อืมตัวใหญ่ก็เป็นโลสองโลนี่ตัวน้อยเพิ่น
แม่นตัวน้อยยังดูกมันซ้ำว่าดูกมัน
อืมลูกมัน
เยอะ
เออเขาตาดีขนาด
อืม
อืม
หมูกระเดือดสี่ห้าตัว
อืมถือบาทละสี่ตัวห้าตัว เขาเอิ้นนี่หยังแนวนี่ ฮะ แนวหาปลาเขาเอิ้นนี่หยังก่อนนี่
จังหวะครับ
จังว่า <laughs> บ่บ่ฮู้บ่ฮู้ซื้อกันบ่ นี่ครับผมจะพามาเบิ่งครับพามาเบิ่งวิธีหาปลาของเพิ่นครับ วิธีหาปลาอันนี้เขาเอิ้นน้ำน้ำเซเนาะ น้ำเซ
ลำซีบก
ลำเซบก
เขื่อนเขื่อนเขื่อนลำซีบก
อันนี้เขาเอิ้นเขื่อนลำเซบกนี่ครับมองเพิ่น หาปลาครับอันนี้เป็นประตูประตูเปิดน้ำเนาะเพิ่นก็ย่อน ย่อนอันนี้บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าเอิ้นอีหยังชื่อชื่อบ่ฮู้ว่าชื่ออีหยัง
บอกไปทางบุตรที่มีนี่มีเจ้าบ้านเจ้าบ้านนะ
นี่ นี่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 ครับนี่
ไปไป
เดี๋ยวผมพาเบิ่งอันตัวเพิ่นสิเอาย่อนลงเอาปลาเนาะ นี่ผม นี่ก็เป็นเทื่อแรกหรือว่าครั้งแรกของผมครับที่มาเห็นมาเบิ่งอัน วิธีหาปลาครับอยู่น้ำเซครับ เพราะว่าบ้านผมบ่มีเซครับพี่น้องมีแต่ห้วยแต่ห้อง ก็เลยบ่เห็น
หากันได้เขาจับหัวข่อย
ก็เลยบ่เห็นวิธีแนวนี้ครับวิธีหาปลาแนวนี้
เนี่ย
นี่ครับบ่บ่ฮู้ว่าเอิ้นหยังก็เอิ้นเพิ่นว่าสวิงใหญ่เพิ่นว่า <laughs> นี่เป็นสวิงใหญ่ นี่ครับก็ไฟข้างล่างนี่ครับข้างล่างก็จะจะมองเห็นเรือครับเรืออยู่พูนพุ่นเพิ่นไหลมองครับ นี่ครับคือเป็น วิถีชีวิตครับวิถีชีวิตที่เพิ่นทำมาหากินครับ นี่ครับผู้ซิดเบ็ดก็มีครับ อันนี้ปลาเป็ดเพิ่นเนาะ
โอ้ปลาดุกมูลแม่นปลาปลาเบ็ดสูบโอ้ปลาดุกมูลถูกใหญ่
ปลา ปลาดุกมูล
นี่
โอ้นี่เขาก็เคยเห็นในปลาดุกมูลเป็นแนวนี้เนาะ
นี่วะ
ปลาดุกมูล
แม่นนี่ดิ โตมา
อืมปลาดุกมูล
โอ้ตัวใหญ่
อยู่โคกจานได้
คือบ่จักปลาดุกมุ่นดุกโค
โอ้ยมันบ่มีมันได้ทางพุ่น
บ่มีที่ถ้าพูดโคกจานมือปรุงม่วนที่
มันมีแต่ห้วยแต่หองมันบ่มีอันนี้ได้ จังว่าอยากมาเบิ่งได้ยินเดี๋ยวเขาว่าจังว่าเดี๋ยวมาเบิ่งเด่นว่า ได้ยินเพิ่นว่าเขาเจ้ายกสะดุ้งแต่ยังเวลาน้ำได้หลายนะคนหลายว่าเขาว่า
แม่นี่หรอก
จังว่าอยากมาเบิ่งที่จังว่าหัวคือจังฝนตกดีแล้วมามาเบิ่งก่อนหน้าว่า อันนี้ครับ ปลาดุกหมูน
ตัวเดียวสำหรับอิ่ม
เออเป็นแนวนี้เนาะปลาดุกหมูนโอ้ย คนบ่มีมูลมันก็แนวนี้แหละ
บ่รู้ญาติกัน
ก็นี่
มะนาว
ปลานางอันนี้ปลาซีเบ็ดคือกันแม่นบ่
แม่น
อืม
น้องนาง
ปลานางนี่ครับเพิ่นซีเบ็ดได้ครับ โอ้ มือหนึงก็ได้หลายอยู่ได้เดี๋ยวเนาะ
น้อยๆครับนี่น้อยๆเขาเรียนเขาเรียนแต่หัวคำเขาได้เป็นเครื่องกระสอบปะน่ะ
อืม อืมโอ้
แต่ไผสิไปเรียนปะน่ะ อืมขายง่ายขายง่ายกว่าปลาแนวอื่น
นี่ครับ เบ็ดเพิ่นซิดเพิ่นก็จะซิดแนวนี้ครับ
ขาด
นี่ครับปลาอยู่ในกระตาเพิ่นนี่ปลายกสวิงสวิงใหญ่ <laughs> ปลายกสวิงใหญ่กันนะ สวิงนี่บ่ถือปลาขาด
แม่น
อืม เพิ่นว่าอันสวิงเพิ่นยกสวิงมุอันถือปลาประมาณสองโลติขาดเลย
แม่น
เอ้ย นี่ครับจะเป็นสวิงแนวนี้ครับ โอ้ยกยกเบิ่งน้ำอยู่เรื่อยๆเนาะนี่เนาะ ย้อนลงไปก็ยกขึ้นเบิ่งยกขึ้นเบิ่งเทื่อมีปลาเข้าเนาะ อืม นี่ครับ
โอ้ยปลานี่คือ
ปลาเขา
เป็น อืม ยกขึ้นมาแล้วก็มาจกเอาแนวนี้เนาะ
เอาไว้ให้ใหญ่สั้นนี่
เห็นไหม
มา
โอ้ยใหญ่ซะแล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
นี่ครับผมพามาเบิ่งเพิ่นยกครับนี่เพิ่นยกเขาเอิ้นสวิงครับ เป็นสวิงใหญ่ครับ นี่ครับเพิ่นเพิ่นก็จะย่อนลงแบบนี้แหละครับ นี่ครับก็เป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาครับเดินทางมาเบิ่งมาเห็นครับเพราะว่า อยู่บริเวณบ้านบ่มีครับบ่มีบ่มีน้ำมูลน้ำ น้ำชีบ่มีน้ำเซครับมีแต่น้ำห้วยน้ำห้องครับ นี่ครับเพิ่นก็จะยกขึ้นแนวนี้ครับ อืม นี่ครับเพิ่นก็จะผูกเสือกย้อนลงมาแบบนี้ครับ นี่ครับกับ เป็นประตูระบายน้ำเซบกเพิ่นว่าครับนี่ครับ นั่นครับ เพิ่นยกขึ้นมาก็จะมีปลาครับมีปลาอยู่ข้างทางในสวิงครับเป็นสวิงใหญ่ครับ นั่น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  ก็ส่วนมากก็จะถือปลาหน่อยครับ ปลาหน่อยปลาใหญ่เพิ่นก็ถือคือกันเพิ่นว่าครับเป็นโลสองโลก็ถือครับ นี่ครับ เป็นสวิงใหญ่ครับ นี่ครับฝั่งนี้เพิ่นก็เริ่มสาวขึ้นแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับสาวขึ้นไปแล้ว นี่ครับก็จะย้อนผู้ย้อนก็จะย้อนลงแนวนี้ครับ
เอา
อันนี้ปลานางกำเนาะแม่นบ่นี่
เอ้ยปลาอีกำปลาอีกำเออปลานั่งกำก็ว่าแหละ
อืม ปลา ปลานางกำ นี่ครับปลานางกำ นี่ครับ ปลานางกำ นี่ครับเพิ่นก็จะยกขึ้นมาเรื่อยๆครับก็บ่ได้เทื่อหลายครับ
บ่
นี่ ได้เทื่อละสามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วแต่เนาะ
แม่น
แต่ก็ปลาส่วนมากก็จะเป็นปลาน้อยครับ
ปลาน้อย
เป็นปลาน้อยนี่ครับ
ปลาปลากลางแน่ ปลา อีไผ่แน่
อืม
เพิ่นนั่นมันแต่ปลาสีเหี่ยทางนั้นทางใต้
<laughs> อืม นี่ครับเพิ่นก็จะยกเซ็กเบิ่งเรื่อยครับ ยกเช็คเบิ่งเรื่อยว่ามีปลาเข้าบ่ เอ้ย สวิง นี่ครับก็ตามที่ผมได้สอบถามเพิ่นครับก็เพิ่นก็จะมา ยกสวิงหรือว่ามาซิดเบ็ดครับมาซิดเบ็ดประจำครับก็จะมีคนมา ซิดอยู่นี่เทิงเช้าเทิงแลงครับพี่น้อง นี่ครับส่วนมากยามมื้อแลงจะได้หลายเพิ่นว่า นี่ครับคือเป็นบรรยากาศอยู่เซบกครับ อันนี้เป็นเขื่อนเซบก นี่ครับมื้อนี้ผมก็มาเบิ่งเพิ่นยกสวิงใหญ่ครับ สวิงใหญ่อยู่เซบกครับอยู่เซบก นี่ครับกับ
นี่นี่ละ
ก็เป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาได้มาหูว่าเพิ่นยก สวิงแนวนี้ครับเพิ่นเพิ่นหากินแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับผมจะพาเบิ่งครับนี่เพิ่นก็ได้ปลาขึ้นมาครับ
นี่คือบ่ไทยเจ้า
นี่ครับก็ติดบ่ค่อยหลายปานใดดอกครับก็เทื่อละสี่ตัวห้าตัวเนาะ เพราะว่ามันก็น้ำมันน้อยน้ำมันน้อยปลามันก็เลยน้อยครับ น้ำน้อยปลาก็น้อย ส่วนมากเป็นปลาอีหยังแนวนี่เพิ่นเอิ้นปลาหยังเกาะ
ปลาสกาง
ปลาสกาง
อืม นี่มีปลาสกาง
ปลาแนวนี่เขาไปเฮ็ดสมเฮ็ดหยังนั่นบ่แม่นบ่
แม่น นั่นนะ
ที่เฮ็ดปลาสมปลาหยังสมปลาน้อยปลาอันนี้เนาะปลาซ้ำนี่คือกำลังเฮ็ดสมแซ่บเพิ่นว่า นี่ครับสวิงใหญ่เพิ่นก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ
มีปลาโจก
อันนี้ปลาโจกเนาะ
แม่น
นี่ครับปลาโจกเพิ่นว่า
ปลาโจกปลาจอกบ้านเฮาเอิ้นนี่ล่ะ
อืม
คันตัวใหญ่อีหลีก็บ่ โลสองโลพุ่นน่ะ
เออ อืมตัวใหญ่ก็เป็นโลสองโลนี่ตัวน้อยเพิ่น
แม่นตัวน้อยมันลูกมันซ้ำว่าลูกมัน
อืมลูกมัน
เยอะ
เออเขาตาดีขนาด <laughs>
อืม